ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะอัปเดตให้ฟังก็จะ Adele มา Adele
Adele ไง ไอเพลงนี้
Yeah.
Someone like you
นี่ตั้งแต่
there is nothing but the best
อ่านเหอะอ่านเหอะ
oh you
สงสาร Adele ชิบเป่งเลย Adele ฉันขอโทษแต่
ไม่
I'm sorry I'm sorry Adele
Adele, we are so sorry that he sing your song, okay?
we are so sorry เฮ้ยซิงเขาใช่
Sing your song ไง
ไม่ใช่
ใช่
singer
อ๋อ yeah ไม่เขาร้องเพลงไงเขาร้องเพลง
นี่คุณอะไร
your song ไง
ถู ก
Someone Like You แล้วก็Rolling in the Deep นะครับผม
ใช่หลายเพลงเลยค่ะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยนะคะเขาออกมาคอนเฟิร์มแล้วว่าเขาแต่งงานแล้ว ซึ่งคนที่เขาแต่งงานด้วยนะคะ ก็คือคุณ Simon Konecki I'm sorry ถ้าอ่านชื่อคุณผิดนะคะ คุณไซมอน
เออ
เป็นพ่อของลูกวัย 4 ขวบของคุณเขานั่นแหละ คุณ Adele เนี่ยนะคะมีความแปลกในความสัมพันธ์กับสามีนิดนึงเพราะว่า
ฮะ ครับ
คุณ Adele เนี่ยไม่เคยเรียกสามีว่าสามี
แล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เรียกว่าอะไรอ่ะพี่
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ทั้งที่เขาอยู่กันมา
<laughs>
5 ปีแล้วนะ มีลูก 4 ขวบด้วยกันแต่ไม่เรียกสามีนะ
แปลกเนาะ
เออ
เขาก็แล้วก็ปิดแล้วก็เปิดงงเหมือนกัน คือเขาไม่แล้วเขาก็ไม่ค่อยอยากจะตอบเรื่องความสัมพันธ์เวลานักข่าวถามด้วย
อ่า
ในงานแกรมมี่อวอร์ดนะคะเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ใส่แหวนออกงาน
ครับ
แล้วพอนักข่าวถามเขาก็ตอบว่า
อืม
no comment
คือไม่มีความคิดเห็นใดทั้งสิ้น
No comment
อ๋อนางก็ตอบอย่างนี้เลยเนาะ
no comment
แต่บนเวทีนางกลับพูดขอบคุณ husband and son
เฮ้ย
ขอบคุณสามี
งงไงมะ
กับลูกแต่บอกว่าไม่มีสามี
กระปิดกระเปิดนะ
นักข่าวเลยนักข่าวพูดไงรู้วะ You wait a moment I have a question
โอ้นักข่าวมาจากเอเชีย
ใช่
แปลเลยแปลด้วย
ใช่
อยากจะรู้ก็ถามว่าตกลงยังไงกันแน่
คือพอบนเวทีเนี่ยขอบคุณ husband and son แต่พอลงมานักข่าวสัมภาษณ์นางตอบว่า
ครับ
ตอบว่า
ว่า
เป็น partner อ้าว
อ๋อ partner
ตกลงจะเป็น partner หรือจะเป็น husband ก็เลยงง
คือ สับสนมากแต่ว่าในที่สุดนะคะ
ครับ
เมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมาเขาก็พูดกลางเวทีคอนเสิร์ต เป็นภาษาอังกฤษสำเนียงไทยว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว สำเนียงไทยคือสำเนียงของ
อันเนี้ย
คือเราใช่เรากำลังจะพูด
เรา แต่ของเขาเนี่ยสำเนียงเขา
เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้คือถ้าอ้นพูดรัวแบบวอดอเนี่ยทุกคนจะเข้าใจยาก
ค่ะ
อ้นจะพูดเป็นสำเนียงไทยเพื่อให้ทุกคนเข้าใจว่า Adele เขาพูดแบบนี้นะคะ
เอ
อ่ะดูซิ
อ
ว่า
เริ่ม
that feeling when you first fall for someone is the best feeling on earth
โอ้โหนี่สำเนียงดีกว่า Adele อีกนะ
<laughs> Adele เธอต้องพูดตามฉันนะ
เออ
and I'm addicted to that feeling
ว้าว
obviously
ว้าว obviously
แปลว่าอะไรคะ
ไม่รู้
<laughs> I can't go through with those feelings because I'm married now ทั้งหมดทั้งมวลแปลว่าฉันแต่งงาน
Really
เดี๋ยว
แล้วจบ
เอาแบบย่อใช่ไหมเอาแบบย่อคือพูดนู่นพูดนี่พูดนั่นพูด
ทำไมอ่านซะยาวเลย
อะไรก็ตามอ่ะ
นี่สรุปแล้วคือแต่งงานแล้ว
แต่งงานแล้ว
เออ
ตกลงจะเปิดหรือจะปิดนี่งงคุณ Adele มาก
คงประมาณว่าถ้าแบบว่าให้สัมภาษณ์คงไม่อยากจะพูดขยายความหรือเปล่าแต่พออยู่บนเวทีก็เหมือนให้เกียรติสามี
ครับ
แต่คำพูดที่อ้นพูดไปเนี่ยคงจะชัดเจนแล้วแหละ เพราะว่า I'm married now แล้วก็คือฉันแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วนั่นแหละ
เออ ก็คือบอกแล้วว่าแต่งงาน
คำนี้แหละคำนี้แหละนะครับผม
ก็เลยจะอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังนะคะ